กินบ่ไหวแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เขาเนี่ยแบบเลย
มันเป็น <laughs> มีกินคนเดียวสวัสดีจ้า
สวัสดี มื้อนี้ก็คือเก่านะครับเนาะมาพบกับท้าวแจ็คพาแซ่บครับมื้อนี้ก็มากับแฟนครับ แฟน
จ้าสวัสดีจ้า
แนะนำนะ
มื้อนี้ก็พบกันอีกแล้วจ้ากับสาวหญิงผ้าแสบจ้า มื้อนี้ก็อยากมาออกกล้องน้ำเพิ่นจ้า
<laughs> เป็น
เห็นไอ้ FC ถามหาจ้าก็เลยอยากออกมาโชว์หน้านิดนึง
<laughs> อ่ะบ่รีบ่รอกันแล้วเนาะมื้อนี้ก็พามากิน
จ้า หอยแครงจ้า
หอย
โอ้หอยนางรม
นางรม
หอยนางรมจ้า
หอยนางรมจ้า อ่ะแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันครับแซ่บๆน้ำกัน
จ้าสดๆเลยจ้า มาจ้ามาแซ่บๆน้ำกันจ้า
มื้อนี้ก็ไปได้หอยนางรมมาตะพุ่นละโลตัส
แมคโคร
โลตัสแมคโคร
แมคโคร แมคโครจ้า คำใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้อง
เป็นตาแซ่บ น้ำจิ้มนี่ก็ตำเอง สูตรเด็ดเลยสูตรเด็ดรสแซ่บ
น้ำจิ้มรสเด็ด เอา
ได้แซ่บครับ ใส่น้ำจิ้มหลายๆเนาะครับเนาะ
เอาคือปีน <laughs> จ้า
มือหยุมเลย ใส่พริกเผาอีกเนาะ
เออพริกเผา เอ้ยตัวนี้มีสองตัวเลยนี่ข้าง
บ่ มันมาเป็นครูครับ
จ้ามื้อนี้มาเป็นคู่จ้า
แซ่บๆครับพี่น้องครับคำแรก ให้พี่น้องกันเลยครับนี่แซ่บเหมือนกัน
ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้า มาจ้า แซ่บๆน้ำกันจ้า
หวาน หวานแห้ง หวานหวานหวาน ครับ ครับครับ
แซ่บคักจ้ะ หอยนี่สดคักจ้าหวาน
รสแห้งรสแห้ง น้ำจิ้มก็ได้กัน ผู้ใดอยากได้อันสูตรเนี่ยบ่หวงนะครับเด้อบ่หวง คอมเมนต์มาถามกันได้แซ่บอีหลี
จ้า
แซ่บแห้ง
หอยกับหวาน
กินก็บังเงานะ สมอยากว่าเพื่อน
สมอยากค่ะจ้ะ
สมอยาก ขับรถไปซื้ออยู่
มาจ้ะให้พ่อแม่พี่น้องเลยจ้ะคำนี้
แมคโคร ขับรถไปซื้ออยู่แมคโครตั้ง กาฬสินธุ์ บ้านกันอยู่ห่างแมคโครตั้ง80 โลพุ่นนะพี่น้อง เพิ่นอยาก แซ่บๆน้ำกันครับ
เนาะ ขออนุญาต บ่ไหวแล้วกินบ่ไหวแล้ว
เขาอยากแบบเลย
มันเป็น <laughs> มีกินคนเดียว
เอา
หนูเป็นเวียน หนูเป็นเวียน
มันก็เฮ็ดมาแล้วเด้เฮ็ดจังได๋ ก็บ่ค่อยกินก็ได้นั่งเฝ้าพี่เลย
ใส่มือเลยจ้าหอมเจียว
มื้อนี้ก็บรรยากาศทุ่งนา
จ้าฟ้ากะคึมๆเนาะ โอ
ก็จะได้ยิน้เสียงเครื่องเสียงเพลงนำ
ได้ยินเสียงเพลงจ้า วีรพงษ์เพิ่นซ้อม เครื่องละจ้า
เพิ่นซ้อมเครื่องละจ้า ก็สิน่าสิเปิดวงเร็วๆนี่ล่ะ
จ้า
โควิดก็เริ่มซากันแล้ว
หนูเชื่อว่าหลายคนพี่น้องก็สิฮู้จักเนาะจ้าวีรพงษ์วงศิลป์จ้า ไอ้บ้านหนูก็อยู่ติดๆกันกับอำเภอเพิ่นนี่ล่ะจ้าได้ยินเสียงเพิ่นซ้อมจ้า มาชดกันนี่ กินกับหมักน้ำจ้า
แซ่บๆเหมือนกันครับ
แซ่บคักจ้า
เชื่อหน่าอยากให้กินอีหยังก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ
จ้า หอยตัวใหญ่ๆสดๆ
เฮ็ดให้กินนะเพิ่น
โอเค
เฮ็ดให้กินจักตัว
จ้า
เพิ่นเฮ็ดให้กินมันแซ่บนะ อยากให้เพิ่นเฮ็ดให้กินแหน่จักหน่อย
<laughs> จ้า ใส่หลายๆเนาะพริกเผาเผ็ดๆเน้นๆน่าเลย
เอาอันนี้หลายๆ แม่น
นี่ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้า เอาวันนี้ แซ่บๆจ้า
แซ่บๆน้ำกันครับ
จ้า
จ้า ให้เพิ่นเฮ็ดสู่กินเพิ่นเฮ็ดเป็น
บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วจ้าบ้านพี่น้องเกี่ยวข้าวไปเนาะจ้า ข้าวเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวเบิดละจ้า
แซ่บๆน้ำกันครับ
ก็กินอยู่อู้แมงวันก็หลายคักเนาะจ้า กินอยู่ข้างป่าอ้อยจ้าลมก็สิเย็นดีจังหน่อย
บรรยากาศก็ดี
จ้าอู้ยหอยสะอ่อน
ครับ ขอบคุณสำหรับ ยอด คนดูผู้เขาชม
ผู้เขาชม จ้า
คลิปแรก
ยอดทะลุถึง900,000เลยจ้า
900,000 ยอดท่านผู้ชมจ้ะ
จ้า
อันนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะ ก็
จ้า
ฝากเป็นกำลังใจ
ก็ต้องขอบคุณคลิปแรกจ้าถ้า
ให้แน่จ้ะ
คลิปแรกผลตอบรับบ่ดีขนาดนี้ก็คงสิบ่มีคลิป2จ้าก็ขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องจ้า มา
แซ่บๆน้ำกันเนาะ แน่ ครับ นี่ก็ สมมาพาควรอะถ้าอยากให้ ทางท้าวแจ็คหรือว่าซ่องสาวหญิงพาแซ่บ
จ้า
พาไปกินไสอยากกินนี่ยังกะคอมเมนต์มาได้เด้อครับ
อยากให้รีวิวอีหยังอยากให้กินหยังจ้าคอมเมนต์มาได้จ้า
ขอคำแนะนำครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของพวกเฮาก็ยังเบิ่งกะว่าคันได้เก่งปานใดก็ยังเคอะๆเขินๆกันอยู่เนาะ
จ้า
กะสิพัฒนาฝีมือกันไปเรื่อยแหละครับสำหรับมื้อนี้ก็
จ้า
สวัสดีครับ
ก็เหงา ต่างคนก็ยังโดด